I like it cut, G.
เอ้ยมันออกยังไงวะเนี่ยเออใช่มันออกยังไงวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยไอโซไอไอซาก ว่าไงเบือกเนี่ยนายเอาวิธีออกจากมือเราได้ไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ต้องมีต้องหาใครสักคนมาช่วย กูช่วยพวกมึงได้ ใครวะฉันเอง กังฟูโตมาโต
เต็งเนเนเนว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 
เรียกว่าทอมก็ได้ เออไอโทไอทอมงั้นมึงช่วยเอ่อ ใช้วิชากังฟูช่วยพวกเราหน่อยสิเราติดกันอยู่เนี่ยเออโอเคก็ได้วิชากังฟู เอ่อพวกเราไปเลยไหม เดี๋ยวช่วยซักก่อนช่วยกันด้วยก็จะจมน้ำก็จะเป็นคนช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคก็ลืมเปิดอย่างเป็นทางการนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองอังเปานะครับผมซึ่งทำไมเราตั้งจังเปาซ่า เออเห็นคนเตือนตั้งว่าซ่ามั่งก็อยากตั้งว่าซ่ามั่งเออเงี้ยเจียว วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Melon Sandbox ที่ชื่อก่อน Melon Playground นี่แหละเออ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวที่เราจะสามารถทำอะไรกับมนุษย์ผลไม้พวกนี้ได้ นี่ไอไอบักแตงโมบักฟักทอง บักเอ่อบักข้าวโพดบักแอปเปิลบักเอ่อ บักกระบองเพชรไอบักมะเขือเทศ แล้วก็บักหุ่นยนต์
นี่นะ บักหุ่นยนต์
เออช่างมันเถอะเราสามารถลบเอฟเป็นจริงได้อ่ะผมจะแนะนำตัวไอ้ที่ผมจะแสดงก่อนนะไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้บักแตงโมเนี่ยผมตั้งชื่อมันได้ว่าแบทเพราะว่า เอ่อเพราะว่ามัน มันโหดดีอะเคยทำแบทเถื่อนมาแล้ว ส่วนต่อไปเป็นไอ ไอฟักทองแมนที่ชื่อว่า เกลือนะครับผมซึ่งมันอ่อนแอมากตรงที่ เออพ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 อ อ๋อส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นไอ้ บักข้าวโพดนะครับซึ่งชื่อว่า ศักดิ์นะครับไอ้นี้ก็เป็นสมก็เลยเป็นสมศักดิ์เออเออผมคิดว่าได้สมศักดิ์อันนี้เป็นสมอันนี้เป็นศักดิ์โอเคป่ะ อะไรประมาณนั้นซึ่งไอ้ตัวนี้ไอ้แอปเปิลเนี่ยไอ้บักข้าวโพดเนี่ยผมจะตั้งตั้งว่าตั้งสันนิษฐานว่าจุดอ่อนของมันคือใบ ซึ่งมันจะอย่างนี้เว้ยมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย โอ้โห เดี๋ยวนะตัวขาดเลยโอ้ my god อปตึกา
อัปติกา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วส่วนต่อไปก็จะเป็นบักมะเขือเทศที่เพื่อมา เมื่อลาไปกันมั่งเนี่ย น่าประมาณผ่านเดือนสองเดือนแล้วนะก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไอตัวมะเขือเทศนะครับผมซึ่ง ไอตัวนี้ก็มีความแตกต่างไอ้นี้ไปซึ่งเราวัดขนาดนะครับผม กับหัวเมลอนกับเมลอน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 เลยเอ้ยไม่ใช่ อ่าเราจะวัดขนาดที่อ่าชุดนะครับผมชุดนี้เราสามารถ ใช้ได้ทุกคนเลยนะอันนี้เราวัดหมวกเมลอนธรรมดา กับหมวกไอ้นี่ ตัวสเกตไหมครับโอ้โห ใหญ่ชิป ใหญ่ชิปเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมบทบิสเตอร์บทเจ้าเป็นไง เออลืมบอกชื่อมันเลยผมตั้งชื่อว่ามันทอม ทอมแอนเจลี่ทอม โอเคเอาดีๆเอาดีๆละส่วนไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยผมตั้งชื่อว่าโตนะ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกคลิปมันเท่าไหร่นะเพราะมันเป็น
คนรับใช้
คนรับใช้ เออใช่คนรับใช้ กูจะรับใช้แรงงานมึงกูรับใช้แรงงานนึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่สมมุติว่าไอตัวนี้คือผมกำลังทารุณมันอยู่ผมจะใช้ปืนเอ่อปืนปืนปืนนี้ก็ได้กันนะ ไปทำงานใส่ขี้แค่
ผมเหนื่อยแล้วครับท่านหัวหน้า
มึงหยุดไอ้ไม่ใช่มึงตามงานต่อเมื่อแล้วก็บนหน้าผมอยากพักไม่อยากพักมากก็ตายไปเถอะ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากระดูกมันเป็นยังไงกระดูกอันนี้นะ ซึ่งกระดูกอันนี้นะครับก็เอ่อ ให้เราครับไปตรงไอเอ่อ น้ำไอ วัคซีนนะฮะจากนั้นก็เอายาสีส้มนี้มาก็คือน้ำกรดจากนั้นครับเสียบเข้าไปตรงหำเอ้ย เสียบเข้าไปตรงตีนมันเรียบร้อยครับมันก็จะทำการโอ้ย่อยสลายกลายเป็นมูลเอ่อมูลเอ่อเออนั่นแหละ รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนจะสังเกตว่ากระดูกมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งเมลอนเนี่ยมันจะไอทุกตัวเลยนะยกเว้นเอ่อทุกตัวเลย มันจะมีสามชั้นนะครับก็คือชั้นผิวหนังชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็ชั้นกระดูกอันนี้คือชั้นสามมันซึ่งถ้าเราทำทำมอดอะไรที่มันแบบแบบเมื่อซั่วอย่างเงี้ย มันทำให้กระดูกมันผิดพลาดก็ได้เหมือนในช่องเอ่อพี่แตงโมเป็นกาวนะ ขออนุญาตนะพี่ โอเค ส่วนหุ่นยนต์เนี่ยหัวมันก็จะเอ่อเออนั่นแหละทุกคนนึกออกใช่ไหม เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉีดให้มันอีกทีนึงก่อน ฉีดครั้งนี้ผมจะฉีดฉีดแบบไม่ธรรมดาฉีดตูดมันเลย
ตูดกู ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซึ่งไอเมลอนเราเนี่ย เอ่อ คลิปหน้าเนี่ย ผมจะทำอะไรเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
นั่นแหละครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เออ ประมาณนั้นแหละ เออ หุ่นยนต์ครับก็จะประมาณ เออ ประมาณนี้นะครับผม มันก็ มันก็อัปเดตแล้วแหละ ให้มันเป็นแบบเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ากระดูกแบบนี้เลยนะ กระดูกแบบนี้เลยนะ แต่แค่มันหัวเบี้ยวเมื่อก่อนนะนะ แต่นั้นเนี่ยกระดูกมัน เอ่อ เอ่อ ผีหลอกวิญญาณหลอนเวอร์ชันสองไปแล้วครับผม สวัสดีครับไซโยนาระ ว้าว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ถ้าไม่อยากให้โดน ถ้าไม่อยากให้ตัวให้ทองโดน ไม่ได้พูด จัดการเลย